สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนครับมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับผม กองเขาใหญ่พี่น้องโอ้ เสียอย่างเดียวบางยาหลายครับ มา เมื่อนี้ แม่บ้านเพิ่นนั่นเฮ็ดทอดไข่ครับอัน ป่นปลาทูแล้วเอามาผัดพี่น้องนี่พี่น้องครับผมอุ้ย คือเก่าพี่น้อง กินไป คล่องๆ นะลองมันกันนะมันสิคล่องขนาดอยู่บ่ นี่พี่น้องเอ้ย ใส่คำแรก ผักเขาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผักกาดหยอกกะลุงครับ สลงสลัดพี่น้องบักเขือบักแตงพี่น้อง แม่บ้านหนึ่งอันนี้ให้พร้อมด้วยพี่น้อง หนึ่งบักบวบพี่น้อง หนึ่งบักบวบก็ของขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ FC สุขุทุกคนครับ กินข้าวนำกัน หากระล่างหมอกก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนี่ กำลังมาจะขายของ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะ อุดหนุนแวะเยี่ยมแวะยามกันได้เด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะ ท่าเรือแหลมฉบังพี่น้อง จัดกันอยู่หั่นแหล้ว ลูกค้าก็ส่วนมากก็ สาวโรงงานบ่าวโรงงานพี่น้องครับผมแล้วก็ หัวลาดพี่น้อง เขาเจ้ามาแล่นงานเขาเจ้ามาแล่นนั่น มาแก้ตู้ครับ ตู้สินค้านะพี่น้อง บักเขือจะอ่อนๆพี่น้องครับ ห่อเลยนะครับ ห่อบักเขือพี่น้อง กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อันนี้ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาวคนเล็กพี่น้อง สวัสดี FC เลยไหม รายงานตัวสิ หนูชื่ออะไร
เปียโน
อ้าวเนี่ย
มันมีบวบใช่ไหม
ใช่ กินไหม
เมื่อกี้ตอนที่พ่อยังไม่มาหนูตำส้มตำ แต่มากินบวบ
ลองครับ คักค่ะ ใช่ก็มันบวบนึ่งเนี่ย เอาอย่างแรง เอาเลย กินเอง นั่งลงกินดีๆ สิ
อร่อย
จำคำเผ็ดๆ พี่น้องครับ ใช่ครับ บุกเกลือ บวบ คำใหญ่ๆ มันยังแซ่บพี่น้อง แซ่บๆ มื้ออื่นสู้งานต่อคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ขายดีครับ จนบ่ได้นอนเว็นพี่น้องเอ้ย บวบ ข้องขนาดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube มีนะพี่น้อง เข้าไปกดไลค์เข้าไปกัน ติดตามมันนะครับผม บ่าวนิกเขยไทญ้อครับ ช่อง YouTube พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับผม อิ่ม